You turn off the light, my dear? I can see everything.
น้องมาคุกกี้ คุกกี้ คุกกี้ คุกกี้
But it gives you a day, but it only shows you a
สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะเพื่อนๆทุกคน แม่ปาง and น้องณลินเช่นเคยค่ะ ชีวิตประจำวัน ของครอบครัวเรานะคะ Coffee Time ค่ะ ดูดูดู โอ้ย เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ กินกาแฟดำดีกว่า กาแฟดำดีกว่า ไม่ครีม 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 ไม่เอา ไม่ครีม ไม่ครีม กาแฟดำดีกว่า เช้าเช้า ว่าจะใส่ครีมจังหน่อย ไม่เอา เปลี่ยนใจ เอาเป็นกาแฟดำแล้วกัน อือหือ ชื่นใจ อากาศหนาวๆนอกบ้าน จิบกาแฟร้อนๆ ชื่นใจเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เดี๋ยวขอตัวนั่งจิบกาแฟ สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน แม่ปรางชอบจังเลยบรรยากาศเช้าเนี่ย ดูค่ะ นี่ตะวันกำลังอยู่บนเขานะคะ ตะวันกำลังขึ้นค่ะ ทางอเมริกาเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เร็วกว่าทางเมืองไทยชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ทางโน้นก็ทุ่มหนึ่ง ทางนี้ก็8 โมงเช้าค่ะ เปลี่ยนเวลาเมื่อคืนนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เวลาเร็วกว่าเมืองไทยชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ เขาเปลี่ยนเวลาแล้ว กับเช้าวันสดใสบรรยากาศเสียงนกร้องสบายหูดีมากเลย มาแบบหน้าจืดๆกับแม่ปาง คักปอเสียงนกเขาร้อง เสียงนกเขาร้อง เพื่อนได้ยินบ่บรรยากาศสงบนิ่งแบบนี้แม่ปางชอบค่ะบ่ค่อยมีลมค่ะ แต่วันไหนมีลมแม่บ้านบ่ค่อยชอบ Cookie, come on, let's go. Come on, have some breakfast, come on, breakfast.
แม่บ้านรอดอกไม้ แทงดินขึ้นมาเนาะค่ะเนาะอีกประมาณเดือนหน้าก็จะได้เห็นยอดสีเขียวๆอ่อนๆแล้วค่ะ ดอกไม้ เมืองหนาวจะขึ้นแล้วทางอเมริกาโนแฟร์ฟิลด์เมืองโนแฟร์ฟิลด์ แดดกำลังมาเลยหมามีอาบแดดเร็ว น้องมากุกกี้อาบแดด นะคะแดดกำลังมาแม่นบอกกุกกี้ แม่นบอลูกแม่นบอกกุกกี้ ฮะ แม่นบอนั่นน่ะ โอ้ยขนนี่ขาวนวลสวยเนาะขนเจ้านี่เนาะ จิบกาแฟเรียบร้อยแม่บ้านก็จะเตรียมตัวออกไปเดินช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ กุ๊กกี้ บาย สองพ่อลูกเรียกแต่ทำอะไรอยู่ที่มาซาแถวว่าสันโอ้ยคือมาซาแถวว่าสันรออยู่ในรถ ไปเดินช้อปปิ้งมาถึงบ้านกะคือเก่าละค่ะ ชีวิตแต่ละวี่แต่ละวันกะ เอา น้องหมาออกมาเดินค่ะ น้องหมาต้องการเข้าห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ มีน้องหมาเราก็ต้อง take care ดูแลพาเพิ่นมาเข้าห้องน้ำนอกวงนอกบ้าน ทำธุระทุงธุระแล้วก็ดูบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วก็จะเข้า บ้าน เฮ็ดอาหาร เสิร์ฟสองพ่อลูกเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ หิมะละลายหมดแล้วน้องหมาก็ได้เดินปีนขึ้นเขานี่แหละค่ะ นี่บรรยากาศอุ้ยบรรยากาศสุดยอดเลย บรรยากาศหลังบ้านนะคะเนี่ย แดดดีค่ะวันนี้ แดดดีเลยได้พาน้องหมา เดินนานหน่อย ถ้าวันไหนอากาศไม่ดี บ้านจะบ่ค่อยเดินหนาวค่ะ เนี่ย โอ้ย รอดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ใบไม้ผลิ ประมาณเดือน หน้านี่มั้ง เดือน มีหรือเอโปนี่แหละค่ะ เดือนหน้าก็จะได้เลี้ยงหลานแล้ว โอ้ย จะได้เห็นหลานน้อย หลานชาย หลานคนแรกของแม่ปาง นี่นะน้องหมากุกกี้อยู่บนเขา สบายใจช่ำเลย อ่ะ เดี๋ยวพาน้องหมาเดินก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เดี๋ยวพาน้องหมาเดิน แล้วก็จะเข้าบ้านเฮ็ดอาหารเย็น วันนี้จะเฮ็ดอาหารแบบฝรั่งฝรั่ง นั่นนะ คุกกี้ คุกกี้ ทำอาหารเย็นค่ะ ง่ายๆ สไตล์ฝรั่งอีกเช่นเคยเนาะค่ะ วกไปวกมาวนเวียนกันมาอยู่แค่นี้แหละค่ะ อาหารไม่ตายตัว แต่ละอาทิตย์แต่ละวันเนาะค่ะเนาะ ทำอาหารทุกวันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ คิดไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไร วันนี้ก็มาด้วยพาสต้า ชีสครีม แล้วก็ซอสซิด แล้วก็จะลวกผักบรอกโคลีคือเก่าค่ะ บ้านนี้ชอบบรอกโคลีเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แล้วก็สลัดผักแค่นี้ค่ะ ที่แม่บ้านกุ๊กอยู่ประจำเนาะค่ะเนาะ นะคะ โอ้ย วกไปวกมาอยู่แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ชีวิตแม่บ้าน แวบแวบมาทางนี้ก็เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ อาทิตย์นี้ก็วกมาอีกเช่นเคยค่ะ พาสต้านะคะ ต้มพาสต้า ทำมาพาสต้าครีมนะคะ ชีสครีมค่ะ แล้วก็ซอสซิด แล้วก็จะลวกผักดอกผักเช่นเคยค่ะ อาหารนี่แหละค่ะ แม่บ้านที่ทำอาหารทุกวันทุกวันค่ะ แต่ละอาทิตย์ก็จะประมาณนี้ อาหารซ้ำๆเดิมๆ วกไปวกมา ไทยมั่งฝรั่งมั่ง สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ โอ้ย คักบ่ค่ะ ชีวิตแม่บ้านเนาะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะทำผักค่ะ ลวกผัก นี่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ง่ายแม่นบ่คะ ง่ายอีหลีค่ะ ถ้ามีกุ้งก็เอากุ้งลงไปก็ได้นะคะ แต่วันนี้แม่บ้านใส่ซอสซิดจ้ะ นี่เสร็จแล้วก็เสิร์ฟให้ดูด้วยนะคะ วิธีของแต่ละวี่แต่ละวันค่ะ เสิร์ฟก็เสิร์ฟประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ยากไม่เย็น อาหารที่เราทำเสิร์ฟสองพ่อลูกแต่ละวี่แต่ละวันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ นี่จานแรก จานที่สองก็เสิร์ฟแบบเดียวกันนะคะ สำหรับอาหารเย็น หลังอาหารเย็นลูกสาวและลูกเขยแวะมาหา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ